สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พทุกคนนะคะไมซุงค่ะนะคะวันนี้ก็มาพบกันกันกบช่องน้องหอม่าเดือดอีกแล้วนะคะก็หลังจากที่น้องหอมหายไปหลายวันเลยนะคะวันนี้ก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วนะคะมาในวันนี้นะคะน้องหอมอยู่ที่เทียงนานะคะพร้อมกับวิวบรรยากาศสวยๆเลยนะคะเพราะว่าหลายวันนี้ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่แดดออกนะคะก็เลยมาเที่ยวบรรยากาศในทุ่งนาสักหน่อยนะคะก็ พีพี่ทุกคนมาเที่ยวด้วยแหละนะคะเพื่อที่จะได้แบบดูสีสันสดใสของบรรยากาศธ,ธรรมชาติของทิ่าเดือนะคะแล้วมาวันนี้นะคะน้องหอมมาทําอะไรที่เถียงนานะคะน้องหอมก็จะมาทําคลิปตอบคอมเมนต์พี่พทุกคนโดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะน้องหอมยุ่งงานมากนะคะยุ่ง งานแต่งน้องชายนั่นเองนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะได้ไปตอบคอมเมนต์ที่พี่ทุกคนที่ถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเฟซหรือ u t u b e นะคะก็เลยไม่ได้ไปตอบนะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะน้องหอมจะพูดถึงนิดนึงว่าทำไมถึงยุ่งอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตั้งแต่น้องหอมกลับจากเมืองกายมานะคะตั้งแต่น้องหอมกลับจากเมืองกกานี่คือ,อ ฝนตกเนาะก็เหนื่อยบ้างและพอกลับมาถึงก็คือมีงานมีงานแต่งนะคะงานแต่งในหมู่บ้านนะคะเป็นรุ่นน้องนะคะแต่ว่าเราเป็นรุ่นพี่แล้วก็คือแบบอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะเขาก็คือแบบมาแจกการ์ดงานแต่งนะคะก็มาเชิญถึงน้องหอมด้วยนะคะพอหลังจากที่กลับจากเมืองไก่ก็คือมาเจองานแต่งของน้องน้องๆในหมู่บ้านซึ่งซึ่งเป็นรุ่นน้องนั่นเองนะคะหลังจากที่งานแต่งเขาเสร็จก็คือมาต่อด้วยงานแต่งน้องชายน้องหอมเลยนะคะ เพราะว่างานแต่งของเรานะคะมันยุ่งนิดหน่อยนะคะอ่าวันวันแรกที่เริ่มต้นก็คือเราอาคิดว่า,าเริ่มไปอัดซองเอออัดอัดการ์ดเชิญน,นะคะเริ่มไปสั่งทาการ์ดเชิญว่าควรเอาเท่าไหร่ดีนะคะก็เริ่มเริ่มคิดกับพ่อกับแม่ว่าเราจะถึงใครบ้างแล้วก็ต้องทํากี่ซองถึงจะพอสําหรับแขกที่เราจะเชิญน,นะคะก็ช่วยๆกันคิดด้วยนะคะแล้วก็มาทําต้องเก็บกวาดบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ,อีกอย่างหนึ่งก็คือพอใกล้ถึงวันงานนะคะแล้วก็ฮอกก็คือพาพาแม่กับป้าไปซื้อของอันนั้นคือหนึ่งวันวันแรกนะคะซื้อของไม่ใช่แค่วันเดียวนะคะไปซื้อสองรอบเลยสองวันนะคะวันแรกที่ไปก็คือไปซื้อของที่แบบสามารถเก็บมาได้นะคะอย่างเช่นทิชชู่หรือแก้วแก้วแก้วยางหรือว่าเครื่องปรุงกับข้าวอะไรพวกนี้ซื้อสามารถที่เก็บได้นะคะก็ไปซื้อมาหนึ่งวันนะคะเต็มรถเลยนะคะ และวันต่อมานะคะน้องหอมไปส่งน้องไปถ่ายรูปรูปภาพนะคะรูปฟีวิตติ้งนะคะอย่างที่ถ่ายลงในคลิปให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะอันนั้นก็คือทั้งวันเลยนะคะและวันต่อไปก็คือใกล้ถึงวันงานสุดแล้ววันที่16นะคะก็พาแม่กับป้าอีกวันนึงไปซื้อของอีกเช่นเคยของที่แบบ อ,อย่างเช่นของที่อย่างเช่นลูกชิ้นหรือดอกไม้อะไรพวกนี้มันใกล้ถึงวันที่เราจําเป็นต้องใช้แล้วก็เลยไปซื้ออีกรอบนึงนะคะอย่างที่น้องหอมคลิปล่าสุดที่น้องหอมพาพี่พี่ที่ถ่ายทําให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะที่เป็นคลิปชื่อของคลิปที่บอกว่าพาพี่ทุกคนไปเที่ยวตลาดาที่ติดชายแดนเม่สายนั่นเองนะคะอันนี้คือไปซื้อของอีกหนึ่งวันนะคะและหลังจากที่เรากลับมานะคะก็มาจัดเตรียมของกันว่า วันต่อมาก็คือเรามาไปแจกซองซองออการเชิญนะคะกั๊ดเชิญที่ไปถึงแขกนะคะไปแจกซองแจกกั๊ดเชิญกันนะคะแล้วก็มาเก็บกวาดบ้านแล้วก็ทํามุง้งทําอะไรที่แบบที่ต้องทํากับข้าวอะไรงย้ยหลายอย่างเลยนะคะก็เลยยุ่งมากเลยไม่มีเวลาที่จะมาตอบคอมเมนต์พี่ๆทุกคนอันนี้คือพูดความจริงเรื่องจริงเลยเพราะว่าอันนี้ น้องหอมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์จริงๆก็เลยมาพูดออกในคลิปวันนี้ว่าทําไมถึงไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นั่นเองนะคะและพอถึงวันงานแต่งจริงๆนะคะคลิปล่าสุดนะคะที่น้องหอมบอกว่าจะถ่ายบรรยากาศในงานวันแต่งให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะอันนี้น้องหอมต้องขออภัยพี่ทุกคนด้วยนะคะที่พูดไปแล้วแต่ทําไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องหอมยุ่งงานวันแต่งน้องมากๆเพราะว่าที่จริงที่แรกน้องหอมก็คิดว่า ه, งานเราก็ต้องทําแล้วก็งานที่ยังาไงงานแต่งน้องก็ต้องช่วยนะคะหลายอย่างเพราะว่าเราเป็นพี่สาวนะคะเราก็ต้องช่วยอันนี้ก็คืองานงาน YouTube ของเราเราก็จะทิ้งไม่ได้คิดอย่างนี้นะคะก็เลยอย่างที่ในคลิปน้องหอมบอกไว้ว่าจะถ่ายบรรยากาศในงานให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะแต่ว่าพูดไปแล้วแต่ทําไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือรู้สึกผิดเหมือนกันนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าอ่าหลายๆงานที่น้องหอมเคยไปนะคะน้องหอมก็มีเวลาถ่ายทํา คลิปให้พี่ทุกคนได้ชมกันอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้น้องหอมก็คิดว่างานของเราเราก็อยากให้พี่ๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามเรื่องของน้องชายเนาะก็อยากให้ติดตามดูจนจบบริวณนะคะก็ว่าจะถ่ายทําให้ทุกคนได้ชมกันจนถึงตอนสุดท้ายนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนสุดท้ายนะคะตอนจบน้องหอมคือไม่ได้ถ่าย เพราะว่าน้องหอมเป็นพี่สาวนะคะต้องรับแขกในวันงานนะคะทีแรกน้องหอมก็คิดว่าเออน่าจะถ่ายได้น่าจะทัต้องทําได้คนที่รอดูก็คือมีนะคะและงานของเราที่ต้องรับแขกก็ยุ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงวันงานจริงๆนะคะเราทําไม่ได้เลยเพราะว่างานแต่งของคนอื่นกับงานแต่งของเรานะงานคนอื่นกับงานเรามันแตกต่างกันนะคะเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเราเป็นคนเจ้างานนะคะก็ต้องห่วงว่า ว่าจะขาดแขงอะไรไหมหรือว่าจะาแขกที่มาเขาจะได้เต็มที่กับงานเราไหมอะไรเงี้ยคือต้องห่วงนะคะแล้วก็คนที่มาช่วยนะคะก็คือช่วยเต็มที่แหละนะคะแต่ว่าเราก็เป็นเป็นเจ้างานเราก็ห่วงเหมือนกันว่า,าจะขาดเดือหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยก็ห่วงด้วยนะคะแล้วก็พอถึงเวลาที่แขกมานะคะก็ต้องไปรับแขกนะคะเพราะว่าการเชิญที่เราไปถึงกันนะคะก็มีทั้งแขกของพ่อกับแม่ แล้วก็มีทั้งแขกของน้องนะคะน้องน้องสะพไยด้วยอะไรเงี้ยเราที่ซึ่งที่น้องหอมไม่รู้จักนะคะแล้วก็เป็นแขกที่น้องหอมเพื่อนเพื่อนของน้องหอมที่น้องหอมเชิญมานะคะเพราะว่าเป็นงานแต่งของน้องชายเราทั้งทีไม่เชิญถึงเพื่อนได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็ว่าเอานะคะพอถึงวันงานนะคะก็ต้องรับแขกอย่างที่ทุกคนที่มาในงานเนาะก็อย่างเอาเช้นสั้นก็คือ ทุกคนที่มาในงานนะคะก็เป็นแขกของเราไม่ว่าน้องหอมจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะคะ <c oughs> ก็ต้องไปต้อนรับแขกทุกคนไม่ใช่ว่ามีแค่น้องหอมคนเดียวที่ต้อนรับแขกนะคะแม่ก็ต้อนรับแขกพ่อกับแม่ก็ต้อนรับแขกคนอื่นที่เขามานั่งกินอยู่แล้วนะคะแล้วก็น้องหอมก็รับแขกคนที่แบบกำลังมาก็มีคนที่นั่งกินอยู่แล้วก็มีเราก็ต้องไปนั่งคุยกับเขานิดนหน่อยๆนะคะก็แบบอย่างที่เราไปเชิญเขามานะคะเราก็ต้องเวลาเขามาเราก็ต้องแบบยังไงอะ ยังไงที่เขามาในงานเขาเรานะคะก็อยากให้เขาสนุกเต็มที่นะคะก็ต้องไปพูดต้องคอยเวลาต้องคอยต้องคอยหาเวลาไปพูดคุยกับคนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะคะแล้วก็ให้เขาแบบกินให้อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณที่มามาในงานแต่งของน้องชายอะไรเงี้ยก็คือต้องไปพูดกับแขกทุกคน ในงานในงานอะไรเงี้ยคือที่จริงน้องหอมกะว่าจะถ่ายคลิปนะคะไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าน้องหอมต้องต้นต,ต,ต,ต้องรับแขกอย่างที่บอกนะคะแขกคนใหม่ที่เข้ามาก็คือต้องเชิญไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็ต้องอ่าคอยให้สั่งให้กับข้าวมาให้กินแล้วก็นั่งพูดคุยกับแขกบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาถ่ายทําเลยค่ะนะคะนี่คือบอกเลยว่าทําไมน้องหอมถึงอ่าไม่ได้ถ่ายทําคลิปในวันงานให้พี่ทุกคนได้ชมนะคะเพราะว่า คนถ่ายก็คือน้องหอมคนตัดต่อก็คือน้องหอมในวันงานก็ต้องรับแขกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือกที่จะไม่ถ่ายดีกว่านะคะแขกก็คือสําคัญเหมือนกันพี่ๆทางเอก็คือคนสําคัญเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนั้นวันวันที่ยังไงแขกนี่คือเราอยู่ในกับแขกที่มาในงานแต่งน้องชายนะคะก็ต้องต้อนรับเขาซะก่อนนะคะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายทาคลิปนั่นเองนะคะก็เลยต้องมาขอโทษพี่ๆทุกคน ด้วยนะคะที่พูดไปแล้วแต่ทําไม่ได้นะคะก็ในคลิปล่าสุดที่เพิ่งตัดต่อให้วีทุกคนได้ชมก็คือได้ถ่ายเป็นบางช่วงที่แขกยังไม่ได้มาเยอะนะคะก็เลยได้ถ่ายทําให้วีทุกคนได้เห็นเป็นบางช่วงมันตอนนั่นเองนะคะและมาในวันนี้นะคะน้องหอมก็จะมาถ่ายจะมาตอบทําคลิปตอบคอมเมนต์โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานี้น้องหอมยุ่งกับงานแต่งน้องชายมากนะคะก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในเฟซหรือ YouTube ไม่ได้ตอบใครเลยสักคนนะคะและเมื่อวานนี้นะคะน้องหอมพึ่งได้พักผ่อนนะคะก็เลยเข้า YouTube หรือว่า f c e b o o k เพึ่งเข้ามาตอบคอมเมนต์พี่ทุกคนนะคะก็เชื่อว่าพี่ทุกคนก็ยังรอคำตอบจากน้องหอมเหมือนกันเนาะคือส่งกำลังใจมาให้บ้างบางคนก็ถามโน่นถามนี่มาบ้างก็ยังไม่ได้ไปตอบอะไรเงี้ยเชื่อว่าพี่ๆที่ถามเข้ามาก็ยังรอคําตอบอยู่นะคะวันนี้ก็เลย มาทาคลิปตอบคอมเมนต์โดยเฉพาะเลยนะคะถ้าจะตอบในในคอมเมนต์มันจะช้านิดนึงนะคะก็เลยหาคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่น้องหอมไม่เคยตอบมาก่อนหามาตอบในนี้นะคะไม่ใช่ว่าบางคําถามอื่นไม่สําคัญไม่ใช่ค่าสำคัญทุกคําถามนะคะน้องหอมบางคําถามน้องหอมก็จะกดหัวใจให้นะคะบางคําถามที่มันยาวเกินน้องหอมก็อ่าอันไหนที่น่าสนใจน้องหอมก็คือมา อ่าอันไหนที่คําถามที่น้องหอมยังไม่เคยตอบก็เลยมาทําคลิปตอบคอมเมนต์ในวันนี้นั่นเองนะคะก็ในวันนี้น้องหอมก็ไม่ได้เลือกมาเยอะนะคะมีอยู่แค่สิบเอ็ดข้อนะคะที่จะมาตอบให้พทุกคนได้ชมได้รู้กันว่าทําไมและทําไมนั่นเองนะคะโอเคค่ะนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูคําถามแรกกันเลยนะคะคืออันนี้จะเป็นคลิปที่น้องหอมน้องหอมกลับจากเมืองไก่นะคะก็เริ่มต้นจากอ่าคลิปที่กลับจากเมืองไก่เลยนะคะว่า มีพีเอฟซีท่านไหนถามอะไรมาบ้างนะคะ่าคำถามนี้นะคะพีเอฟซีถามเข้ามาบอกว่า,าทริปนี้น้องหอมสวยที่สุดเลยนะคะเสียดายไม่ได้ไปถ่ายบ้านไม้ที่เมืองงอมเอฟซีเอฟซี FC เลยอดดูไปเลยนะคะเพราะว่าในคลิปพี่ขากลับนะคะขากลับจากเมืองไก่น้องหอมบอกว่าตอนแรกบอกว่าจะขึ้นไปถ่ายที่เมืองงอมเพราะว่าวิวบรรยากาศในเมืองงอมนะคะสวยมากเพราะว่าคือทั้งเมืองก็คือมีแค่หมู่บ้านเดียวนะคะ บ้านแต่ละหลังก็คือจะเสาบ้านนะคะแทบติดกันหมดเลยนะคะบอกเลยว่าไม่มีรั้วกั้นนะคะไม่มีรั้วไม่มีอะไรเลยเสาบ้านนี่คือแทบติดติดกันหมดเลยนะคะน้องหอมไปครั้งแรกนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทํานะคะเพราะว่าตอนนั้นที่ไปนี่คือแบบเราไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็แบบมันเหนื่อยด้วยนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายเขาก็คือแค่ไปดูอย่างเดียวนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะก็รอบที่สองนี่นะคะที่ขาไปขอเมียให้น้องชายนะคะขากลับนะคะน้องหอมก็เลยบอกว่า จะพาพี่ๆทุกคนไปดูเมืองงอมนะคะว่าบ้านนี่คือแบบโบราณมากแล้วก็แบบวิวมันสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเพราะว่าบ้านแต่ละหลังคือใช้ไม้ทําหมดเลยนะคะไม่มีรั้วไม่มีอะไรเลยมีแต่เสาบ้านแทบติดกันไปหมดเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายคือไม่ได้ไปเพราะว่าพ่อกับแม่นะคะมาไปเมืองไก่หลายรอบแล้วนะคะก็แบบ ขา,ขาไปนะคะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าถนนมันลื่นขนาดไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึง่งวันนั้นที่เราขากลับนะคะขากลับไม่มีแดดออกเลยนะคะท้องฟ้าก็มืดคืมเป็นบางจุดบางที่นะคะพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าวกลัวว่าฝนจะตกนะคะก็เลยแบบ ไม่ไปดีกว่านะคะถ้าเรากลับช้าถ้าฝนตกถนนก็จะลื่นเดี๋ยวเราก็จะกลับถึงบ้านก็จะดึกอีกนะคะก็เลยเปลี่ยนว่าเราไม่ไปเมืองงอมนะคะพ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ี่ๆทุกคนก็เลยอดดูไปด้วยกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะโอกาสนะคะไม่รู้ว่าจะมีเมื่อ,อไหร่นะคะถ้ามีโอกาสก็คือเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อ,อไหร่นะคะโอเคค่ะนะคะนี่คําถามแรกนะคะได้ตอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาคำถามเอ่อเดี๋ยวมาคํา คำถามที่สองกันค่ะนะคะพี่เอฟซีได้ถามเข้ามาบอกว่าไมซุงค่าน้องหอมขอถามน้องหอมหน่อยเมืองกายไปทางทิศทางไหนของเมืองเชียงตุงติดชยัยเอาติดติดแดนใครไหมอธิบายให้ฟังหน่อยติดตามยูเดอร์เอฟซี FC จันทบ,บุรีนะคะก็ไปเมืองกายไปทางทิศไหนของเมืองเชียงตุงนะคะ อันนี้น้องหอมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่นะคะบอกเลยตามตรงตอนที่ไม่เมืองไก่น้องหอมก็ไม่เคยไปและน้องชายคือเคยไปนะคะน้องชายแนะนําทางไปแค่นั้นเองนะคะและน้องหอมเคยค้นหาในแผนที่นะคะแผนที่ใน Google ให้พี่ๆทุกคนว่าจะปักแผนที่ให้พี่คนได้เห็นว่ามันหยุดจุดตรงนี้ตรงนี้นะคะพยายามค้นหาเท่าไหร่ก็คือหาไม่เจอนะคะค้นหาเจอแต่เมืองไก่ใน เมืองไก่ที่อยู่ในประเทศไทยนะคะค้นหาแต่ในประเทศมันเจอแต่ในประเทศไทยนะคะเมืองไก่ที่น้องหอมไปนะคะค้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะก็เลยไม่ได้ปักหมดุดอ่าอ่าที่เคยบอกไว้นะคะว่าจะค้นหาแผนที่ในก Google ว่าจะมาตั้งให้วิทคนได้ชมกันว่ามันอยู่จุดตรงไหนนะคะแต่พยายามหาแล้วหาไม่เจอนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไก่อยู่ทางทิศไหนของเชียงตุงนะคะเมืองไก่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะไม่ได้อยู่ในเมืองเชียงตุงนะคะเชียงตุงก็คือเชียงตุงนะคะเมืองไก่ก็คือเมืองไก่นะคะคนละที่กันนะคะไม่ได้ไปทางเดียวกันนะคะแล้วก็ถามมาติดแดนไทยไหมไม่ได้ติดนะคะก็ไกลจากเมืองไทยเหมือนกันนะคะไกลมากเลยนะไม่รู้จะอธิบายไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะคะก็บอกเลยว่าคําถามนี้นะคะน้องหอมไม่รู้ข้อมูลนะคะคือเขาบอกอ่า พ่อกับแม่หรือน้องนะคะเขาบอกว่าไปวันนี้ก็คือไปวันนั้นไปวันนี้ก็คือไปวันนี้แค่นั้นเองนะคะไม่รู้เลยนะคะแแคนะคะมาคําถามที่สามกันนะคะน้องเป็นคนเมืองไก่ใช่ไหมครับแล้วห่างจากเมืองเชียงตุงกี่กิโลครับนะคะน้องหอมไม่ได้เป็นคนเมืองไก่นะคะน้องหอมเป็นคนที่ท่าเดือนะคะที่ติดกับชายดแดนแม่สายนะคะและก็เชียงตุงเชียงตุงอ๋อและเมืองไก่นะคะห่างจาก เชียงตุงกี่กิโลอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าถามเรื่องกิโลเมตรของน้องหอมนะถ้าถามเรื่องกิโลนี่คือไม่รู้เลยว่ากี่กิโลนะคะส่วนมากครั้งนี้เราจะนิยมพูดกันแต่กี่ชั่วโมงดีกว่านะคะการเดินการเดินทางของเรากี่ชั่วโมงนั่นเองนะคะอย่างที่บอกนะคะเริ่มจากเชียงตุงไปเมืองก่ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสี่หรือถึงห้าชั่วโมงประมาณนี้แหละนะคะเพราะว่าจากท่าเดือไปเชียงตุงก็ ไม่ได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะไม่ได้ไม่ทางเส้นทางไม่ได้ใกล้เลยนะคะก็ไกลนิดนึงนะคะก็น่าจะห้าชั่วโมงประมาณนี้หรือเปล่านะคะจากที่ดอยเหมยเชียงตุงไปที่เมืองไก่นะคะก็คิดว่าน่าจะประมาณห้าชั่วโมงนะคะประมาณนี้นะคะถ้าถามเรื่องกิกโลนะคะบอกเลยว่าไม่รู้ <c oughs> นะคะโอเคนะคะมาคําถามต่อไปนะคะมีพี่เอฟซีถามเข้ามาบอกว่ารถคอนท้าเมืองจีนนะคะเป็นของจีนก็เลยถึงไม่มีแรงนะคะอันนี้บอกเลยว่า รถแต่ละคันมอไซต์แต่ละคันที่เราขับไปเมืองก่ายนะคะไม at ่ใช่รถจีนสักคันเดียวทุกคันเป็นรถโตโยต้าออทุกคันที क क ่เราขับไปเมืองก่ายนะคะเป็นรถฮอนด้ารถไทยรถที่เป็นเป็นรถของไทยหมดเลยนะคะไม่ได้เป็นรถเครื่องของจีนไม่มีสักคันนะคะที่เราขับไปเป็นรถเครื่องของเมืองไทยทุกๆคันเลยนะคะแต่ว่าอ <ส know, S 2> <ๆ>ีกอย่างหนึ่งที่เราไปนะคะมันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่รถสําหรับเดินทางแบบนั้นนะคะแต่รถของเรามันเป็นรถรถที่มันควรที่จะเดินถนนยางนะคะแต่เราไปเดินแต่เราไปวิ่งตรงถนนมันลื่นนะคะมันก็เลยแบบยากนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามีแต่รถแบบนั้นนะคะเราก็เลยใช้เส่ิหนมาคนทางนี้เราจะนิยมใช้กันแต่รถมอไซค์แบบนั้นนะคะก็เลยไปแบบนั้นนะคะถามว่ามันจะมีอยู่สองรุ่นรถรถอ่ 110กับ125้านะคะวันชูไฟกับวันเต้นะคะอันนี้คือตอนขับไปเมืองไก่นะคะเราจะขึ้นภูเขาลงภูเขาเยอะนะคะรถวันชูไฟนะคะ วันหนึ่งร้อยี่สิบห้านะคะอันหนึ่งร้อยี่สิบห้านี่คือบอกเลยว่าแรงนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าเราขับถนนเรียบนะคะรถวันชูไฟนะคะคือจะดีโอเคมากนะคะแต่ว่าถ้าขึ้นเขาคุนดอยนี่คือไม่โอเคเลยนะคะรถวันเดนนะคะรถอันหนึ่งร้อยสิบนะคะหนึ่งร้อยสิบนี่คือขึ้นภูเขาสุดยอดเลยนะคะอันนี้รถเมืองไทยนะคะเพราะว่า,าประสบการณ์ที่ไปเมืองไก่มาถึงรู้นะคะว่ารถวันร้อยสิบนะคะขับขึ้นภูเขานี่คือสุดยอดจริงๆนะคะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวมาคําถามต่อไปกันดีกว่านะคะคลิปล่าสุดนะคะที่น้องหอมพาน้องไปถ่ายพิติ้งนะคะก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าชมไปพลอยเอ่อพลอยเหนื่อยไปด้วยดีนะจําทางได้ยิ่งกลางคืนด้วยถ้าเป็นผมขอนอนข้างทางเลยครับยอมรับทุกคนสุดยอดจริงๆครับนะคะก็ะถามว่า เราเหนื่อยไหมเหนื่อยสุดๆนะคะถามว่าอยากพักกลางทางไหมอยากพักนะคะแต่ว่ามันไม่มีที่นอนมันไม่มีที่ให้นอนเลยนะคะทั้งสองข้างทางมีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้นะคะวันนั้นพ่อกับแม่นะคะทุกๆคนเลยถ้าสมมุติว่าระหว่างทางไปเมืองไก่นะคะถ้ามีบ้านคนอื่นหรือว่ามีโรงแรมอะไรให้เช่าเราจะไม่ไปต่อแน่นอนเราจะพักนอนสักคืนนึงค่อยไปต่อนะคะเพราะว่าวันนั้นเราเดินทางกันแต่ละคนเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากแล้วก็แบบ ข้าวก็ยังไม่ได้กินด้วยวันนั้นอะ่ะเราไปพกข้าวไปแค่มื้อเดียวนะคะคนก็คือไปอกัสิบกว่าคนนะคะพกข้าวไปแค่มื้อเดียวแล้วก็คิดว่ากะว่าวตอนช่วงเงยน็เยนๆก็จะถึงแล้วนะคะแต่เราไปไม่ถึงไงนะคะก็เลยแบบอดข้าวด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะก็ถ้าวันวันนั้นอะ่ะบอกเลยว่าพ่อมโหมากนะคะเพราะว่าพ่อล้มมอเตอร์ไซค์หลายรอบเลยและน้องหอมก็ล้มสองรอบเหมือนกันนะคะแต่ละคนล้มกันหมดแต่ว่าไม่ได้มีใครเจ็บบาดเจ็บนะคะเพราะว่า ถนนมันลื่นเราไปแคนเคช้าๆนะคะบางทีมันเบรกมันเบรกแล้วมันไม่หยุดมันก็ลื่นไปเรื่อยๆนะคะมันก็เลยทําให้ล้มมันแต่มันล้มแต่มันไม่ได้เจ็บนะคะแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อนี่คือโดนมอเตอร์ไซค์ทับขานะคะเจ็บขาพ่อก็เลยแบบบ่นเลยว่าถ้าข้างทางนี้นะคะสมมติว่าถ้าข้างทางนี้มีเถียงนานะคะเถียงนาอย่างที่น้องหอมนั่งอยู่ตรงเนี้ยคือจะไม่ไปต่อเลยจะพักอยู่ที่เถียงนี่แหละคือพรุ่งนี้เช้าค่อยไปต่อนะคะ แต่ว่าทางที่เราไปเมืองไก่นะคะบอกเลยว่าไม่มีเถียงไม่มีอะไรมีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะหยุดนะคะก็เลยต้องไปต่อจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่เราจะไปแค่นั้นเองนะคะต้องไปให้ได้ถ้าเราไปไม่สุดข้าวก็ไม่มีอันจะกินนะคะไม่มีที่นอนด้วยนะคะก็เลยต้องทนไปจนถึงสุดสายทางนั่นเองนะคะ <c oughs> ถามว่าอยากพักค่ไหอยกพักมากนะคะวันนั้นนะอยากร้องไห้มากแล้วก็ถ้าจะร้องไห้ก็กลัวว่าอายจะอายน้อง เพื่อนของน้องชายนะคะกัว่าจะอายน้องเขานนคะเหนื่อยสุดๆเลยนะคะวันนั้นโอเคนะคะเดี๋ยวมาคําถามต่อไปนะคําถามนี้นะคะทักเข้ามาว่านะคะสวัสดีน้องหอมคนสวยที่ไทยไม่มีนะครับที่จะต้องจ่ายเงินให้กับผู้ใหญ่บ้านมีแต่ผู้ใหญ่มาผูกแขนเอาเป็นหลานเขยเท่านั้นครับนะคะเพราะว่าคลิปนี้น้องหอมได้อธิบายที่ไปเมืองกกยให้ฟังนั่นเองนะคะที่บอกว่าเราต้องให ถ้าใส่ที่ใส่ให้กับผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันอะไรพวกนีเบบนนะะ้เพราะว่าทางฝั่งนี้เขาจะมีประเพณีแบบนี้นะคะเพราะว่าทางฝั่งนี้มีเพียบซีท่านหนึ่งถามเข้ามาเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ภาษีจาก آ آ ประชาชนหรืออะไรเงี้ยคือจะบอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันที่นี่นะคะฝั่งนี้หรือว่าไม่รู้ว่าชื่ออื่นยังไงนะคะถ้าเป็นในหมู่บ้านน้องหอมนะคะไม่มีนะคะไม่มีเงินเดือนนะคะก็ ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันอะไรพวกนี้ที่ที่เขานับถือเป็นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนะคะเขาจะไม่มีเงินเดือนอทุกๆหนึ่งปีนะคะคนในหมู่บ้านก็จะได้ทํานากันใช่ไหมคะก็ทุกๆหนึ่งปีคนในหมู่บ้านก็จะเอาข้าวให้กับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนะคะก็อันนี้คือประเพณีนะคะแต่ถามว่ามีเงินเดือนไหมไม่มีนะคะเขาก็ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ กำนันพวกนี้เขาก็จะได้เงินเฉพาะตอนที่มีงานต่างๆนี่แหละนะคะก็อาจากเจ้าของงานมาให้เพราะว่านี้คือประเพณีของทางหมู่บ้านได้ตั้งไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะคะจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะถามว่าได้เงินเดือนไหมไม่มีเงินเดือนนะคะผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันฝั่งนี้ไม่มีเงินเดือนนะคะประมาณนี้ไม่รู้จะธิบายยังไงเหมือนกันนะโอเคนะคะอันนี้คือได้สรุปไปแล้วนะคะว่าอันนี้คือเป็นประเพณีของคนทางนี้ก็เลยต้องจ่ายทุกคน เวลาใครแต่งงานก็คือต้องใจ่ายให้กับผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะคะต้องใจ่ายให้กับคนท้าวคนแก่ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะคะนัคําถามต่อไปค่ะนะคะถามว่านะคะให้กําลังใจต่อจนถึงเป้าหมายนะครับน้องฟองหอมทําคลิปสํารองไว้เยอะๆนะครับคลิปวันนี้วิวสวยดีนะคะตลกตกลงน้องสะพ้ยเปลี่ยนเป็นคริสนะคะอันนี้ก็คือคําถามถามมาประมาณนี้นะคะก็ คลิปสั้นๆเอาสั้นๆก็คือพีเอฟเขาอยากจะถามว่าคือมาแต่งงานกับน้องชายนี่คือน้องสะไายต้องเปลี่ยนเป็นคนคริสเลยไหมนะคะบอกเลยว่าไม่ไม่นะคะก็แล้วแต่ว่าเขาเต็มใจไหมนะคะไม่มีการบังคับกันไม่มีการบังคับกันนะคะว่าแต่งจากคริสแล้วต้องมาเป็นคริสแต่งจากกับพุทธแล้วต้องเป็นพุทธไม่ใช่นะคะเพราะว่าในในงานนี้นะคะน้องชายเป็นคนนัถือศาสนาคริสต์นะคะแล้วก น้องซไพสเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะคะพุทธกับคริสต์มาแต่งงานกันนะคะและเราไม่ทั้งสองฝั่งนะคะไม่มีข้อบังคับให้แบบต้องแต่งงานกับศาส,น,สนานี้ต้องเป็นศาส,น,สนานี้แต่งงานกับศาสนานี้ต้องเป็นศาสนานี้นะคะไม่มีการบังคับกันแบบนั้นนะคะแล้วแต่จะเต็มใจนะคะจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจแล้วแต่เขาสองคนจะคุยกันเองนะคะถ้าเต็มใจก็าสามารถมาเป็นคนคริสต์ได้นะคะแต่ว่า แล้วแต่ว่าน้องชายน้องชายน้องชายก็เหมือนกันนะคะถ้าเต็มใจอยากจะเป็นพุทธก็แล้วแต่เขาสองคนจะคุยกันนั่นเองนะคะผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่ไม่สามารถที่จะบังคับได้นะคะอันนี้คืออ,อันนี้คือเรื่องจริงที่น้องหอมเจอมาไม่มีการบังคับกันนะคะว่าต้องไปเปลี่ยนศาสนาไม่มีนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้คําถามนี้ก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาคําถามต่อไปนะคะคือโบสถ์ โบทแห่งนี้เช้าวันอาทิตย์คุณพ่อทำนิสซากี่โมงครับหาข้อมูลให้ผมหน่อยครับนะคะาถามว่าหลวงพ่อทำนิสซากี่โมงนะคะอันนี้นะคะเท่าที่รู้นะคะส่วนมากครั้งนี้เขาจะเริ่มต้นตั้งแต่6โมงเช้านะคะจนถึง7จถึงโมงนะคะแล้วแต่หลวงพ่อบางท่านก็จะอ,อธิบายเรื่องของพระเจ้านานหน่อยบางคนก็อาจจะแป๊บเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเริ่มต้นก็เริ่มต้นจาก6โมงนะคะส่วนมากนะคะทางนี้นะคะประมาณนี้นะคะเริ่มทำมิซา6กโมงนะคะอันนี้คือข้อมูลที่น้องหอมรู้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ร้อยเอรเซ็นต์นั่นเองนะคะโอเคนะคะมาคำถามต่อไปนะคะคำถามนี้นะคะก็เห็นมีพี่ซีเข้ามาถามแล้วก็มีบางคนก็มาตอบแทนแล้วก็เหมือนแบบอย่างเช่นพี่ๆเขามาคุยกันในคอมเมนต์น้องหอมนี่แหละนะคะก็มีพี่ท่านนี้นะคะบอกว่ารู้จักคำว่า คลิปที่ถ่ายไว้ไหมนะคะต้นคลิปก็บอกว่า,าเปิดโบสตอนต้นเดือนวันนี้มันกลางเดือนนะคะคลิปที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนถ่ายก็ไม่ได้ลงเลยไม่ได้ลงเลยทีเดียวนะคะเอาเก็บไว้ตัดต่อบ้างเก็บไว้บ้างปกติมันปกติของ YouTube อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะคลิปที่น้องหอมไปถ่ายพรีวิตติ้งนั่นแหละนะคะก็อันนี้อ่ะพีพีเอซเข้ามาคอมเมนต์นะคะและอีกคนนึงก็คือมาตอบแทนน้องหอมนะคะก็เลยบอกว่า น้องหอมบอกว่าโบสถ์เปิดต้อนรับให้คนเข้านะคะตอนต้นเดือนนะคะมันซึ่งมันตรงกับวันที่น้องหอมไปเมืองกายนะคะอันนี้คือมันคือ,คอเรื่องจริงพี่คนนี้มาตอบแทนคือเรื่องจริงเพราะว่าบอกเลยว่าชื่นชมมากพี่คนนี้เป็นคนที่ติดตามน้องหอมมานานแล้วเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าน้องหอมพูดที่เขาเข้าใจนะคะก็เลยมาตอบแทนน้องหอมนะคะเพราะว่าพี่คนม,าท,า,ทา,ม,า,า,มาที่เข้ามาที่เขามาถามที่เขามา ที่เขามาพูดกันในเม้นนะคะที่เขาบอกว่าการถ่ายทําคลิปไว้อะไรเงี้ยคือบอกเลยว่าคลิปที่ไปถ่ายพร t วิชติ้งนะคะนี่นก็คือเป็นคลิปสดๆภาพสดๆและมีอีกคนนึงมาคอมเมนต์บอกว่าอะไรตกลงยังไงคือเห็นบอกว่าน้องแต่งงานแล้วไม่ใช่หรอทาไมต้องมาถ่ายพร t วิชติ้งนะคะคือพร t วิชติ้งนี่คือเป็นภาพมันต้องจที่จริงมันต้องเป็นภาพที่ต้องถ่ายก่อนวันงานแต่งค่ะอันนี้ก็คือจริง เพราะว่าวันงานแต่งที่น้องหอมบอกว่าจัดแต่งไปแล้วก็คือเราจัดแต่งทางเมืองไก่นะคะแต่ทางท่าเดือเราไม่ได้ยังไม่ได้จัดเลยนะคะเพราะว่าประเพณีทางนี้นะคะเวลาจัดงานแต่งนะคะต้องทําทั้งสองฝั่งนะคะทั้งทางฝั่งผู้หญิงก็ต้องทําทางฝั่งผู้ชายก็ต้องทํานะคะที่น้องหอมไปเมืองไก่นะคะที่บอกไปว่าแต่งแล้วก็คือแต่งทางเมืองขาไก่นะคะแต่ทางท่าเดือเรายังไม่ได้แต่งนั่นเองนะคะก็เลยหลังจากที่กลับเมืองไก่มาก็เลยเราไปถ่ายภาพพรบิดดิ้งก่อนนะคะก็เลยถึงจะมา จัดงานแต่งนั่นเองนะคะบางคนก็เลยงงว่าอะไรตกแต่งแล้วไม่ใช่หรอทําไมเพิ่งมาถ่ายพรีวิชติ้งอะไรเงี้ยบางคนก็เลยบอกว่าก็คือเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นและเพิ่งมาลงไงอะไรเงี้ยคือเขามาคุยกันแบบงงไ่หมดเลยนะคะวันนี้ก็เลยมาพูดให้หายสงสัยนะคะว่าน้องหอมเรามาเรามาจัดงานแต่งทางท่าเดืออีกรอบนึงนะคะเพราะว่าทางนี้เวลาจัดงานแต่งต้องจัดทั้งสองฝั่งนะคะที่ไปถ่ายพรีวิชติ้งนี่คือสําหรับงานแต่งที่ท่าเดือนะคะก็ ที่บอกว่าน้องหอมอ่าที่บทนะคะบทที่สไตล์แบบเมืองนอกนะคะที่น้องหอมบอกว่าไม่ได้ถ่ายทําคลิปให้ชมเลยนะคะเพราะว่ามันตรงกับวันที่น้องหอมไปเมืองก่นะคะมีพี่อีกท่านหนึงก็งงนะคะน้องหอมก็ได้พูดไปในคลิปแบบนั้นหลยนะคะแต่พี่เขาอาจจะฟังเข้าใจผิดนิดนึงเนาะ,ะน้องหอมก็ได้บอกไปในคลิปอยู่เหมือนกันนะคะว่าวันที่เขาเปิดบทนะคะเปิดให้ต้อนรับให้ คนนอกเข้าในบทนะคะเปิดให้เปิดวันแรกนะคะมันซึ่งมันตรงกับวันที่น้องหอมไปเมืองกก่นั่นเองนะคะและน้องหอมที่มาลงกลางเดือนเพราะว่าน้องหอมพึ่งไปถ่ายตอนกลางเดือนนี่แหละนะคะที่อธิบายให้ฟังก็คือว่าวันที่เขาเปิดโบทให้คนเข้าก็คือต้นเดือนซึ่งมันตรงกับวันที่น้องหอมไปขอเมียให้น้องที่เมืองกก่นั่นเองนะคะและวันที่น้องหอมไปถ่ายพรีวิตติ้งนี่คือเป็นต้นตอนกลางเดือนนะคะไปถ่ายนั้นก็คือ มันเป็นช่วงกลางเดือนก็เลยลงตอนกลางเดือนนะคะพี่พทุกคนก็อาจจะสับสนนิดนึงเนาะคือเพราะว่างาน,นแต่งเราจัดสองที่นะคะถ่ายภาพพรีวิชติ้งนะคะมันเป็นช่วงกลางเดือนเพราะว่าเราไปถ่ายพรีวิชติ้งในในโบสถ์ที่สไตล์แบบบ้านเมืองนอกนะคะก็ไปถ่ายวันนั้นก็เลยพูดวันนั้นนะคะไม่ใช่ว่าถ่ายเก็บไว้นานแล้วเพิ่งมาลงไม่ใช่นะคะถ่ายวันนั้นก็ลงเอ่อถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้อะไรเงี้ยน้องหอมจะเป็นคนทํางานแบบนี้เกจถ่ายวันนี้ ไว้ลงพวกนี้ไม่ใช่ว่าถ่ายไว้หลายๆวันแล้วเพิ่งมาลงอันนี้ไม่ใช่นะคะหายคงคง,ง,งหายสงสัยกันแล้วนะคะเพราะว่างานแต่งเราจัดสอนกันสองที่นะคะที่เมืองไก่ก็จัดค้างท่าเดือกก็จัดนั่นเองนะคะที่คลิปล่าสุดที่อ่าอีพีหนึ่งอีพีสองสามสี่มานี่คือจะเป็นทางท่าเดือนะคะไม่ใช่ทางเมืองไก่นะคะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนะคะและมาคําถามสุดท้ายกันนะคะเพียร์จีถามเข้ามาบอกว่า ถ้าขีเหล็กนะคะน้ํามันขาดแคลนเหมือนฝั่งลาวไหมนะคะน้องหอมนะคะถามแบบนี้เข้ามานะคะบอกว่าบอกขอตอบเลยว่าทางฝั่งนี้นะคะไม่มีน้ํามันขาดแคลนนะคะเพราะว่าน้ํามันแพงเหมือนเดิมนะคะและน้ํามันก็ยังมีใช้เหมือนเดิมเพราะว่าน้ํามันที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะคะนาเข้านาเข้ามาจากเมืองไทยนะคะก็เลยไม่มีการขาดน้ํามันนะคะน้ํามันมีให้ใช้ตลอดปีนะคะแต่ว่าแค่น้ํามันแพงขึ้นแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะตอนนี้ก็ได้ตอบคําถามเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังยังยังไงอะ่ะที่ยังไม่หายสงสัยยังมีคําถามอะไรที่อยากถามก็ถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวน้องหอมถ้าว่างก็เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะคะตอนนี้นะคะงานแต่งน้องชายก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะตั้งแต่นี้ก็อาจจะมีเวลาว่างแล้วก็มาถ่ายทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนนะคะประมาณนี้นะ พูดเยอะนะคะเริ่มเจ็บคอแล้วเพราะอธิบายเยอะนิดหน่อยนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันไหมนะคะถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามในใต้คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามใ้ช่องน้องหอมไเยอะเลยนะคะและอย่าลืมเป็นกําลังใจให้น้องหอมแบบนี้ตลอดไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่คอยให้กําลังใจนะคะถึงแม้ว่า น้องหอมจะว่างตอบคอมเมนต์หรือไม่ว่างตอบนะคะก็ยังคอยส่งกําลังใจให้น้องหอมอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็คอยรับชมติดตามคลิปให้น้องหอมจนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณที่พีฟีท่านเก่าและท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามทุทกคนเลยนะคะสาหรับคลิปนี้น้องหอมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะถ้าอันไหนที่ยังสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะบาบาย